ปลูกมะละกอได้ผลต้นแรกดีใจมากๆ นกน้อยมีอาหารเพิ่มแล้วค่ะ นี่เป็นมะละกอต้นแรกเลยนะคะเพื่อนๆที่โรสปลูกได้สำเร็จนะคะ <laughs> ดีใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆต้นแรกในชีวิตเลยนะคะเนี่ยโอ้ในที่สุดก็ปลูกมะละกอสำเร็จมีมะละกอออกลูกนะคะ เป็นของตัวเองแล้วค่ะ ที่ผ่านมานะคะโหเห็นของคนอื่นเขานะคะ ปลูกเก่งมากๆเลยค่ะ ลูกดกมากๆเลยนะคะ มีมะละกอเป็นของตัวเองมีหลายต้นนะคะ โรสปลูกไม่เคยได้ผลผลิตนะคะ นี่เป็นต้นแรกเลยนะคะ ที่ให้ผลผลิตโรสค่ะเพื่อนๆ ครั้งแรกก็จะดีใจหน่อยนะคะเพื่อนๆ เห่อต้นมะละกอต้นแรกค่ะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าดูจากรูปทรงของลูกมะละกอนะคะ ทรงนี้น่าจะเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะที่ออกลูกก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ ที่ รอบแรกที่ลูกโตๆหน่อยค่ะเพื่อน แล้วก็มีลูก เล็กลูกน้อยนะคะ ออกเพิ่มอีกหลายลูกเลยค่ะเพื่อนๆ คิดว่าต้นนี้น่าจะดกอยู่นะคะเพื่อน เย้ ในที่สุดก็ปลูกมะละกอสำเร็จแล้วค่ะ พันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ ตอนนี้มะละกอที่โรสปลูกได้โตเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ หลายลูกเลยนะคะ อาจจะมีแบบว่า น่าจะเป็นพวกแมลงเจาะหรืออะไรก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องมะละกอเท่าไหร่นะคะ นี่เป็นต้นแรกที่ปลูกเองแล้วก็ให้ผลผลิตนะคะ โอ้ ออกลูกเพิ่มด้านบนไปเรื่อยๆอีกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน่าจะรออีกไม่นานเท่าไหร่นะคะ ลูกที่ โตๆนะคะ ที่ ออกลูกก่อนเพื่อนนะคะ ก็จะได้สุกก่อนแล้วก็จะได้แบบ ให้ไว้เป็นอาหารน้องนก ทั้งหลายที่อยู่แถวบริเวณนี้ได้กินกันนะคะ แล้วก็โรสอาจจะ เก็บเอา ไปทำส้มตำหรือว่าปล่อยให้สุกนะคะ ก็จะเอาไปทานเองด้วยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวต้อง คอยเด็ดเอา ใบที่เขาเหี่ยวๆแบบนี้ลง โอ้โห สูงไปเรื่อยๆ โอ้โห เยอะเลยค่ะเพื่อน ออกเพิ่มอีกเยอะเลยนะคะ โอ้โห ถือว่า เยอะมากเลยค่ะ โอ้เพื่อนๆคะ ตอนนี้มะละกอที่โรสปลูกไว้ ใกล้สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้ สีเหลืองๆแล้วนะคะ ใกล้สุกละ แล้วก็ลูกด้านใน นี่เหลืองแล้วค่ะ <laughs> เอ๊ะ แบบนี้นี่เราควรที่จะเด็ดเอามาบ่มเลย หรือว่าปล่อยให้เขาสุกไปเรื่อยๆดีคะเพื่อน โรสก็ไม่มีประสบการณ์ในการปลูกมะละกอเลยนะคะ นี่คือต้นแรกที่ปลูกได้เองนะคะ โอ้ ดีใจมากๆเลยค่ะ <laughs> อาจจะดีใจแบบว่าเวอร์วังหน่อยนะคะ เพราะว่า ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าปกติแล้ว ไม่เคยปลูกมะละกอ จนออกลูกขนาดนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่คือต้นแรกในชีวิตโรสเลยนะคะ ก็เลยดีใจมากๆเลยค่ะ ลูกอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ นี่น่าจะโดนแมลงเจาะตั้งแต่ตอนลูกเล็กๆแน่เลยค่ะ แต่ว่า ลูกอื่นๆก็สมบูรณ์ดีนะคะ โอ้โห แล้วก็ ด้านบนนะคะ ออกลูกเพิ่มอีกเพียบเลยค่ะ โอ้โห พันธุ์นี้ สุดยอดเลยจริงๆค่ะ สูงไปเรื่อยๆ แล้วก็ ออกดอกเพิ่มข้างบนนะคะ ก็คือเดี๋ยวก็จะกลายเป็นลูกเพิ่มอีกนะคะ โอ้โห ต้นหนึ่งนี่คือ ออกลูกเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อน ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีอายุอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าโรสก็ยังไม่มีความรู้เรื่องมะละกอเลยค่ะ พันธุ์นี้ คิดว่าน่าจะเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ เพราะว่า ซื้อมะละกอฮอลแลนด์มารูปทรงเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แม่ก็บอกว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะเพื่อน เดี๋ยวโรสก็จะปล่อยให้สุกคาต้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยให้เป็นอาหารของพวกนกน้อยแล้วก็สัตว์ต่างๆที่อยู่แถวๆนี้นะคะ ให้เขามากินเป็นอาหารค่ะ อ้าว มาร้องอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องกลัวจ้า ไม่ทำอะไรนะ นี่คือคู่รัก นกปรอดหัวโขนอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่มาเล่นที่สวนบ่อยๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้เขา มาสร้างรังใหม่นะคะ มาอยู่ใกล้กับรังเดิมที่คราวที่แล้วนกอีกคู่หนึ่งมาสร้างรังแล้วก็ออกไข่นะคะ มีลูกนกสามตัว คราวที่แล้วที่อยู่ ตรงบริเวณกล้วยไม้ค่ะเพื่อนๆ แต่นี่จะเป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ มาสร้างรังอีกแล้วค่ะ ตรงกล้วยไม้เหมือนเดิมเลยนะคะ ไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนจ้าอ๋ออยู่ตรงนู้น นู้นค่ะ เดี๋ยว ให้เพื่อนๆดูหน่อย <laughs> นี่ค่ะ อีกตัวหนึ่ง นี่ค่ะ บินไปนู่นละ โรสไม่ได้เข้าไปดูรังเขานะคะ คราวนี้ค่ะ ตัวนี้ตัวเมียค่ะ แล้วก็ตัวนี้ตัวผู้ มะละกอสุกเรียบร้อยค่ะ พร้อมทานเลยนะคะ โอ้โห แล้วก็ลูกนี้ค่ะ นี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ โรสเห็นเมื่อวาน ก็สุกแล้วค่ะเพื่อน แต่ว่าเมื่อวานออกไปข้างนอกกลับมามืดนะคะ ไม่ได้มาถ่ายวิดีโอค่ะ ก็คิดอยู่ว่าน้องนกน้อยทั้งหลายจะมากินกันแล้วหรือยังนะคะ แต่ปรากฏว่าเขาก็ยังไม่มากินนะคะ โรสก็ยังไม่แน่ใจว่าเขา ไม่รู้ว่าต้องรอถึงขนาดไหนเขาถึงจะมากินกันนะคะ หรือว่าเราต้องแบบปาดเปลือกออกให้หรือว่ายังไงคะเพื่อนๆ <laughs> โรสก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะคะ หรือว่าจะปล่อย คาต้นไว้แบบนี้เลยโดยที่ไม่ต้อง แบบว่าเอามีดปาดเนื้อออกค่ะ พอดีว่าโรสก็ถาม พี่ที่มาคอมเมนต์แนะนำ ในคลิปวิดีโอของโรสนะคะว่า มะละกอถ้าเราจะ ปล่อยไว้คาต้นแบบนี้เลยได้หรือเปล่า พี่เขาบอกว่าได้นะคะ โรสก็เลย จะเอาลูกนี้นะคะ ปล่อยคาต้นไว้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลูกนี้จะ มาผ่า เดี๋ยวเอาไปชิมครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ จะเอาไปวางไว้ ให้นกน้อยที่หน้าบ้านครึ่งหนึ่งนะคะ โอ้ พร้อมแล้วค่ะ แล้วก็ ที่เหลือค่ะ โรสคิดว่าจะเอาไปแบ่งให้เพื่อนบ้านด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีความรู้เรื่องมะละกอเท่าไหร่ค่ะ เพื่อนๆคิดว่าควรจะเด็ดเอาไปบ่มให้สุกหรือว่าปล่อยให้เขาสุกคาต้นอีกสักหน่อยแล้วค่อยเด็ดไปคะ ขอสอบถามเป็นความรู้ค่ะ <laughs> เพราะว่าตั้งใจจะเอาไปฝากคุณยายด้วยนะคะ เดี๋ยวลูกนี้ เออ ฮ่า <laughs> ต้นแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่ปลูกได้ค่ะเพื่อนๆ คนปลูกกินลูกน้อยไปก่อนนะคะ แล้วก็ ลูกโตลูกนี้นะคะ เดี๋ยวจะยกให้พวกนกน้อยทั้งหลายนะคะ ที่อยู่ในสวนแล้วก็พวก สัตว์แมลงอะไรต่างๆนะคะ มากินเป็นอาหารค่ะ แล้วก็พอดีว่าตอนนี้มีนกปรอดหัวโขนนะคะ มาสร้างรังเป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่คู่เดิมคราวที่แล้วนะคะ มาสร้างรังอยู่ที่กล้วยไม้ที่เดิมนะคะ แต่ว่าเป็นกระถางกล้วยไม้อีกอันหนึ่งอยู่ติดกันเลยค่ะ โรสก็เลยคิดว่าดีเลยนะคะ เขาจะได้มากิน มะละกอนะคะ เป็นอาหารค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังกกไข่อยู่นะคะ ได้ประมาณสามวันค่ะ เดี๋ยวมาผ่ามะละกอลูกนี้ เดี๋ยวโรสจะเอาไปชิม ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งจะเอาไปให้น้องนกหน้าบ้าน โอ้ นี่ค่ะ โอ้ สีสวยเลยนะคะ ถึงจะลูกเล็กๆนะคะ แต่ว่า อ๋อ น่าจะหวานนะคะเนี่ย นี่ค่ะ และแล้วก็สำเร็จนะคะ ปลูกมะละกอได้สำเร็จต้นแรกค่ะ เย้ โอ้ <laughs> อยู่นี่กันแล้วค่ะ อ๋อ ตัวนี้ มาจ้า มากินมะละกอกันเลยจ้า น้องนกน้อยทั้งหลาย อุ้ย อยู่นี่ค่ะเพื่อน นี่ อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้หนึ่งตัวแล้วตรงนู้นตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้เพื่อนชมนกน้อยหน่อย <laughs> ได้กลิ่นมะละกอใช่หรือเปล่าจ้า นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> บินไปอยู่กับคู่เขา <laughs> นี่ค่ะ ได้กลิ่นหอมๆของมะละกอแล้วใช่ไหม มาเลยจ้า มากินมะละกอกันได้เลยนะ อนุญาตแล้วจ้า กำลังสุกเลยนะ น่าจะหวานอร่อยน่าดูเลย ค่ะเพื่อนๆโรสคิดว่าเดี๋ยวโรสจะเอามีดปาดเปลือกมะละกอออกนิดนึงนะคะ เพื่อแบบว่าให้นกเขาได้กลิ่นนะคะ <laughs> หรือว่าเป็นอาจจะเป็นสัญลักษณ์ให้เขาแบบว่ากินได้นะอะไรแบบนี้ <laughs> โรสก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพื่อนแต่ว่าเห็นมีเพื่อนๆบางท่านนะคะ บอกว่าขนาดกล้วยยังต้องปอกเปลือกออกให้เขากินง่ายๆนะคะ โรสก็เลยคิดว่าเปลือกมะละกอก็ค่อนข้างที่จะแข็งนะ ถ้าเทียบกับเปลือกกล้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็สามารถที่จะจิกกินได้เนาะ แต่เพื่อช่วยให้เขาแบบกินได้ง่ายขึ้นน่ะนะคะ ก็เดี๋ยวโรสจะเอามีดปาดเอาเปลือกมะละกอออกนิดนึงนะคะ ลองดูค่ะ แต่ว่าถ้าโรสทำผิดหรืออะไรยังไง พี่ๆเพื่อนๆ ก็ช่วยแนะนำโรสได้นะคะ <laughs> น้องๆมาร้องเสียงดัง เฮ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ จ้า เดี๋ยวมากินมะละกอกันนะ โอ้ นกมาเพียบเลย <laughs> เฮ้ย มาแล้ว อ๋อ คู่นี้เป็นคู่ที่อยู่ที่มาสร้างรังกกไข่อยู่ตอนนี้นะคะ สองตัว อยู่นู่น <laughs> บินนะ สงสัยรอกินมะละกอแน่เลยค่ะเพื่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวโรสจะลองเอามีดปาดเปลือกออกนิดนึงนะคะ โรสก็เดี๋ยวจะถือโอกาสลองดูนะคะ โรสก็ไม่แน่ใจว่าจะทำถูกทำผิดยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าทำผิดไม่ถูกต้องยังไง เพื่อนๆพี่ๆก็ช่วยแนะนำโรสได้นะคะ เดี๋ยวโรสก็จะปาดเอาเปลือกออกแบบนี้หน่อยเนาะ เขาจะได้แบบว่าได้กลิ่นแล้วก็ กล้ามากิน เขาอาจจะไม่รู้ว่าเราอนุญาตให้เขามากินได้นะคะ โอเคค่ะ โอ้ หอมฉุยเลยนะทีนี้ ค่ะ ก็ปาดเปลือกออกเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆส่วนชิ้นนี้เดี๋ยวจะเอาไปวางไว้หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้เดี๋ยวจะเอาไปชิมกันเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีและมีความสุข มีชีวิตที่ดีงามและยอดเยี่ยมมั่งคั่งค่ะ แล้วพบกันใหม่กับช่อง Rose Aesthete นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย